สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาจัดชุดเหรียญ เป็นชุดใหญ่ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญทุกคน ที่ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เหรียญชุดนี้นะครับมีกี่เหรียญมีปีพศอะไรบ้างนะครับก็ไปชม ก่อนที่จะไปชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป นะครับก็มาพบกับข้อมูลเหรียญที่จะจัดชุด เหรียญแรกก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ เหรียญที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญที่สามก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญที่สี่ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญที่ห้าก็จะเป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ามีเรือ เหรียญที่หก ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามพระเศียรใหญ่ เหรียญที่เจ็ดเหรียญสุดท้ายก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รวมแล้วทั้งหมดชุดนี้ก็จะมีอยู่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเราจะแบ่งปันให้กับสมาชิก ช่องสมาคม ชาแนล ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อนๆเรามีอยู่ทั้งหมด หก ชุด ใครติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่น ท่านต้องเป็นสมาชิกของช่องก่อน นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รีบกดติดตาม ใครอยากได้เหรียญไว้ ใครอยากได้เหรียญชุดนี้ไปสะสมนะครับ ก็กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วท่านก็จะได้เป็นสมาชิกของทางช่องท่านก็จะมีสิทธิ์ ในการ ได้เหรียญชุดนี้ไปสะสม นะครับ เหรียญชุดนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความนิยมในหมู่นักสะสม ในปัจจุบันมีการซื้อขายกันหลายช่องก็ประกาศรับซื้อ นะครับ หลายช่องก็ ขายหลายหลายช่องก็แบ่งปันหลายช่องก็ประกาศรับซื้อ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็มาจัดชุด ชุดนี้เป็นชุดใหญ่นะครับชุดเจ็ดเหรียญเป็นชุดใหญ่แบ่งปันในราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาท นะครับสนใจก็ติดต่อมาพูดคุยกันทางไลน์นะครับ ถ้าใครโทรมานะครับเราไม่ได้รับ นะครับเราจะพูดคุยทางไลน์อย่างเดียว นะครับฉะนั้นใครสนใจใครอยากได้เหรียญชุดนี้ไป เก็บสะสมในราคา ที่เป็นสมาชิกของทางช่อง นะครับเราก็จะแบ่งปันไปให้กับสมาชิก ชุดละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเรามีทั้งหมดหกชุดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับกดติดตาม เพื่อที่จะได้ รับข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ